ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนลัคนามิถุนรูปงามใครจะปูนมีบุญโสภา ดังพระฉัตรทันนั้นอยู่ในป่านางช้างโสภาห้อมล้อมแจจัน นายโสอุดรยิงด้วยลูกศรได้งามมาพลัน บุคคลเกิดมาลัคนาอยู่นั่นเมียมากครามครันเป็นทุกข์รำคาญนะคะนี่คือพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะท่านได้พระนิพนธ์ไว้นะคะเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวธนูลักษ์คือดาวพระพุธนะคะแล้วก็ดาวพระเสาร์ดาวพระ ราหูแล้วก็ดาวพระฤหัสบดี3องค์นี้นะคะดาวพระเสาร์พระราหูดาวพระฤหัสบดีเรียกว่าดาวตรีเทพคือเทพ3องค์ ที่ให้ผลใน
ค่ะ
ระยะเวลาเป็นปีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อสักครู่ได้คุยถึงอิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีอาจารย์มีอะไรจะเสริมอีกไหมคะ
ค่ะ ก็ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะก็ ให้ระมัดระวังในช่วงแค่ที่ว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะเปลี่ยน
ค่ะ
ราศีจากน้ำนะคะธาตุน้ำราศีมีนเข้าสู่ธาตุไฟเมษเขาเรียกว่านวางขาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนถ่ายเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่ามันต้องมีการปรับตัว
ค่ะ
จากคนที่อยู่ในน้ำดาวพฤหัสที่อยู่ในน้ำบางท่านเนี่ยมีการเปลี่ยนเจ้านายผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีการปรับตัวในช่วงหนึ่งนะคะก็เรียกว่าหน้า7หลัง7นะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะหน้าเจ็ดหลังเจ็ด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าดาวเขาเรียกว่าดาวเมื่อมี ดาวใหญ่ย้ายเนี่ยเขาเรียกว่าดาวสารัม
ใช่ค่ะ
นะคะจากราศีมีนซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำโคจรไปสถิตที่ราศีเมษซึ่งเป็นราศีธาตุไฟเพราะฉะนั้นตรงนั้นจะเป็นนวางขาด
นวางขาด
นวางขาดก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลงการปรับตัวจากน้ำเย็นๆเข้าไปคนปกติเนี่ยเดินเข้าไปที่ร้อนต้องมีการปรับตัวปรับอุณหภูมินะคะ
ร้อน ค่ะ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดช่วงนั้นต้องระมัดระวัง
ใช่ค่ะ
เปรียบเสมือนนก ท่านอาจารย์มิวท่านบอกว่าเปรียบเสมือนนกเนี่ย สถิตอยู่ที่
กิ่งไม้
กิ่งไม้แล้วก็ใช้กำลังพละกำลังเนี่ยกระโจนไปอีก
ใช่ค่ะ
ที่ราศีหนึ่งที่ต้น
มันก็จะมีแรง
ค่ะ
นะคะที่ว่า
มีแรงเรียกว่า
ส่ง
ส่งมีแรงแบบทรงพลังประมาณ
ยิ่งเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวใหญ่
ค่ะ
ก็จะ
มาก
มากนะคะ
นะคะแต่ดาวพฤหัสก็ยังส่งผลอยู่เช่นกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีผลดีเกิดขึ้นหลังจากที่ผ่าน
จุดนั้นแล้วนะคะ
นะคะก็จะมีสิ่งดีเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะคือดาวพฤหัสก็จะคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะไปสถิตอยู่เรือนไหนภพไหนนะคะแม้ดาวอื่นจะให้โทษแต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะโดยเฉพาะชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเรียกว่าไปสถิตอยู่ในภพที่ดีเรือนที่ดีดาวที่ดีเรียกว่าดีไปเกินร้อยเลยนะคะ
ค่ะก็จะดีจนถึงนะคะวันที่30เมษายน 2567
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เรียกว่า ยิ้มได้เลย
ยิ้มได้นะคะ
นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
ท่านก็สบายใจได้เลย
ใช่ค่ะ
บางท่านเนี่ยทุกข์ใจเกี่ยวกับดาวพระเสาร์
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ท่านไม่ต้องทุกข์นะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี
ใช่ค่ะ ดีขึ้นนะคะ
นะคะเนื่องจากดาวต่อยดาวอื่นนะคะให้โทษแต่ดาวพระหัสบดีคุ้มโทษคุ้มภัยท่านก็ไม่ต้องเกรงกลัวนะคะเหมือนครูอาจารย์ท่านแต่งไว้ว่าเจ็ดพระเคราะห์โจรมาหมายฆ่าฟันหากองค์ครูป้องกันมันขวัญหนีพระองค์ครูศักดิ์สิทธิ์ เรืองฤทธีพวงไพรียกมาระอาใจหากองค์ครูท่านขุนชุนพิโรธประกาศโทษลงทันพรันถักใสแม้นองค์อินศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกรก็ไม่อาจจะช่วยต้องมวยมอนเพราะฉะนั้นคุ้มโทษลงไปสบายใจได้เลยเพราะบางคนไม่สบายใจอาจารย์กลัวดาวเสาร์กลัวเดี๋ยวดาวพระราหูอีก
สบายใจได้ นะคะ
กลัวแบบเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ
ใช่ค่ะ
สบายใจได้
เป็นจังหวะที่ดีนะคะยาวนานนะคะ
จังหวะที่ดี นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีนะคะเราไปตอนที่ดาวพระมฤตยูอาจารย์
ค่ะ
ดาวพระมฤตยูตอนนี้ก็โคจรเรียกว่า น่าสนใจ
น่าสนใจ
แล้วก็อีกไม่กี่วันก็น่าสนใจเช่นกัน
อีกไม่กี่วันแล้วนะคะอาจารย์
กี่วันคะอาจารย์ตอนนี้
อีก4วันเท่านั้น
อีก4วันนะคะดาวพระมฤตยูนะคะมฤตยูเป็นดาวแห่งความพลิกผันเปลี่ยนแปลงฉับพลันลึกลับไม่ปกตินะคะแล้วก็ซับซ้อนดาวพระมฤตยูเนี่ยเรียกว่าดาวยูเรนัส
ค่ะ
หรือเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะจักรวาลนะคะแล้วก็ไม่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ โคจรราศีละ7ปี12ราศีก็
84 ปีนะคะ
84 ปีนะคะทางโหราศาสตร์จัดให้ดาวพระมฤตยูเป็นดาวอากาศธาตุนะคะเป็นดาวที่
ค่ะ
เป็นธาตุที่ว่างเปล่านะคะเป็นดาวพูดผีปีศาจเทพารักษ์
ค่ะ
นางไม้
วิญญาณนะคะ
วิญญาณ
ภัยที่มองไม่เห็นภัยเชื้อโรคต่างๆนะคะ
สิ่งที่ เรียกว่าฉับพลันรุนแรงรวดเร็วนะคะแล้วก็เป็นอากาศธาตุเป็นเกี่ยวกับในส่วนที่ดีก็เป็นเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
ฉับพลันรุนแรง ค่ะ เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะศาสตร์ลึกลับศาสตร์เก่ามากๆเก่าสุดนะคะแล้วก็เป็นดาวที่ล้างนะคะอาจารย์ล้างของเก่าเพื่อไปเริ่มใหม่
ค่ะ ค่ะเป็น เริ่มใหม่เป็นดาวสุดโต่งด้วยก็เรียกนะคะดาวพระมฤตยูชื่อก็น่ากลัวนะคะแต่จริงๆแล้วก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะแต่ก็น่าสนใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้ดาวพระมฤตยูอีกกี่วันนะคะอาจารย์
อีก4วันค่ะ
อีก 4วันดาวพระมฤตยูจะโคจรยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพวินาศหรือวินาศนะวินาศหรือวินาศนะแปลว่าอาจารย์
ค่ะวินาศหมายถึงความเสียหายความสุรุ่ยสุร่ายนะคะการปิดบังนะคะ
ค่ะ
เรียกว่า ภพเป็นภพที่ปกปิด
ค่ะ
นะคะ
ภพที่อยู่เบื้องหลัง
ภพที่อยู่เบื้องหลัง
ภพที่อยู่เบื้องหลังอยู่ข้างหลังไม่เปิดเผยนะคะ
ใช่ค่ะ
วินาศหมายถึงการปกปิดซ่อนเร้นปิดบังอำพรางหมายถึงความวิบัติความชิบหายหมายถึงคุกตารางได้หมดเลยนะคะความเสียหายความเปลี่ยนแปลงการอยู่ต่างถิ่นแดนไกลในวินาศหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระมฤตยูซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าดาวแห่งความรุนแรงฉับพลันรวดเร็วเนี่ย เป็นท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพสุภะนะคะสุภะหมายถึง
ค่ะ สุภาพหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศที่ไกลวิถีชีวิตครรลองชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
หมายถึงการสิ่งดีงาม
สิ่งดีงามความสำเร็จความร่มเย็นนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นดาวพระมฤตยูเช่าเรือนสุภะโคจรสถิตภพวินาศจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะสุภาพไปวินาศ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่าต้องระมัดระวังนะคะสุภาพเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะคะภายในบ้านวิถีชีวิตของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอาจจะมีการโยกย้ายแบบฉับพลันนะคะเนื่องจากดาวมฤตยูเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวที่
ค่ะ
ให้ความไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะเรียกว่ากระทันหัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่จุดที่ดีนะคะดาวร้ายนะคะโดนกักเก็บโดยภพที่เสีย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงออกของความร้ายเนี่ยก็แสดงออกได้ไม่เต็มที่แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะเรียกว่า
ไม่เต็มที่ ค่ะ
มีการโยกย้ายแบบ คือไม่คาดคิด
ไม่คิด ไม่คิดไม่ฝัน
นะคะแต่ไม่รุนแรง
ค่ะ
นะคะระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านด้วยวิถีชีวิตของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเป็นเวลา 7 ปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะตั้งแต่วันที่นะคะ 8 มีนาคม
ค่ะ
2566 นะคะจนถึงนะคะเดือนกรกฎาคมปี 72 นะที่มฤตยูเนี่ยจะสถิตอยู่ที่ภพวินาศของคนลัคนาราศีมิถุน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะอาจารย์
ช่วง7 ปีนี้ ชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนนะคะในทางที่ดีก็วิปัสสนานั่งสมาธิกรรมฐานทำบุญทำทานตักบาตรสร้างกุศลนะคะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยปู
ใช่ค่ะ นะคะ
นะคะ
ทำบุญเกี่ยวกับภพวินาศเนี่ยเรียกว่าวัดไกลๆ
ค่ะ
นะคะหรือ
วัดที่ลำบาก
วัดที่ลำบากนะคะ
ค่ะ
วัดที่ไม่มีคนรู้จัก
ค่ะ
นะโรงพยาบาลเก่าๆนะคะโรงพยาบาลสงฆ์
ค่ะ
นะคะเรียกว่าทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ
เรียกว่าดีมาก
ดีมากวินาศนะคะความเสียหายเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยอะไรต่างๆช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรียกว่าผ้าห่อศพโลงศพ
คนตกทุกข์ได้ยาก ค่ะ
นะคะคนตกทุกข์ได้ยากคนไม่มีที่อยู่อาศัย
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าสามารถทอนดวงของท่านนะคะจากร้ายแล้วก็กลายเป็นดีนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าช่วงระยะเวลา7 ปีนี้สำหรับบางท่านก็ไม่เคยทำบุญเลยนะคะแล้วก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่ท่านจะต้อง เรียกว่า ทำบุญทำทาน
ทำเป็นประจำนะทำน้อยๆก็ได้นะคะอาจารย์
เรียกว่าสะสมไปเรื่อยๆ
เรียกว่าไม่เดือดร้อนตัวเอง
ค่ะไม่เบียดเบียนตนเองไม่เดือดร้อนตนเองนะคะก็ขอแนะนำให้ชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนนะคะช่วงระยะเวลา7ปีนี้ที่ดาวพระมฤตยูโคจรจากภพสุภะมาสถิตที่ภพวินาศใน ราศีพฤษภเนี่ย
ค่ะ
ท่าน ทำบุญ บ่อยๆทำบุญบ่อยๆทำบุญเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
ซื้อโลงศพ ซื้อผ้าห่อศพ
ผ้าห่อศพนะคะ
ทำบุญวัดที่กันดาร
วัดที่กันดารวัดที่ไกลวัดที่ไม่มีใครรู้จัก
เรียกว่า บุญเนี่ยจะหนุนนำให้ท่านแบบมีความเป็นอยู่ที่ ดีขึ้น
ดีขึ้น
อย่างมหัศจรรย์
นะคะเรียกว่ารอดพ้น นะคะเรียกว่าบุญก็ช่วยส่งช่วยหนุนนะคะ
ให้ประสบแต่สิ่งดีงาม
ใช่ค่ะ
ตามภพสุภะ
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ นี่คือ เรื่องจริง
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านก็เรียกว่าชวนกันพากันนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะช่วยเหลือสัตว์ป่วย
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าบุญหนุนนำแน่นอนเลยนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูแล้วก็โดยเฉพาะท่าน ทำบุญนะคะแล้วก็บุญจะส่งจะเสริมจะหนุนจะนำให้ท่านพบแต่สิ่งดีงามนะคะเนื่องจากมาจากภพสุภะนะคะอาจารย์เราไปต่อที่ดาวอีกองค์ตอนนี้กำลังจะยกย้ายเหมือนกันดาวพระอังคารอาจารย์พระอังคารมาจากภพลาภะแล้วก็ภพอริอริลาภะตอนนี้สถิตอยู่ภพวินาศแต่เดี๋ยวไม่กี่วันก็จะมาทับลัคนาเกิด ทับอาทิตย์กำเนิดของชาวราศีมิถุนจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ลาภะไปวินาศนะคะแล้วก็ยังอริไปวินาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระอังคารเนี่ยโคจรวิปริตเนี่ยมานานแล้วนะเพราะฉะนั้นลาภะไปวินาศโอ้ยที่ผ่านมาคนลัคนามิถุนเนี่ยมีเรื่องรายจ่าย ค่อนข้างที่จะเยอะนะอังคารเป็น12กับลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าเบียนลัคนานะโดยเฉพาะเป็นดาวบาปเคราะห์เพราะฉะนั้นเรามาระวังในเรื่องอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเจอปัญหานะอริไปวินาศเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะเรามาระวังในเรื่องกล้ามเนื้อนะคะการเดินทางนะการขับรถขับรานะแต่ยังดีมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะก็ยังได้โชคจากสิ่งเสียหายเหล่านี้นะคะ หรือท่านบางท่านทำบุญเสียหายไปแล้วเนี่ยไปทำบุญแล้วก็ได้โชคได้ลาภ ลาภะไปวินาศนะคะแต่อีกไม่นานแล้วนะคะต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะว่ามิถุนเนี่ยอดทนมานานนะดาวพระอังคารเนี่ยสถิตอยู่วินาศเนี่ยหลายเดือนนะคะอาจารย์ วันที่ 12 มีนาคมนะคะดาวพระอังคารเนี่ยจะยกย้ายเข้า ที่ราศีมิถุนนะคะเข้าภพตนุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลาภะไปทับตนุ นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่ดีที่จะได้ลาภผลรายได้นะคะเกี่ยวกับการเรียกว่าการติดต่อการเดินทางก็ได้นะหรือการแก้ไขปัญหาก็ได้เพราะว่ามาจากเจ้าเรือนอริภพอริด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นพระอังคารเนี่ยเรียกว่าเป็นโทสะจริต
ค่ะ
นะในช่วงที่พระอังคารเนี่ยโคจรเข้ามาทับลัคนานะคะเริ่มต้นวันที่ 12 มีนาคมเนี่ยระมัดระวังในเรื่องอารมณ์โทสะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ดีค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ เรียกว่าของขึ้นได้ง่าย
ของขึ้นง่าย
เนื่องจากดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลมโคจรสถิตในราศีธาตุลมราศีมิถุน
ใช่ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะนะคะชาวราศีมิถุนซึ่งมีดาวพระอาทิตย์ตั้งรับอยู่
ใช่ค่ะ
เมื่อพระอังคารมาทับ อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ระมัดระวังอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
การเดินทางแต่ก็ได้ลาภอาจารย์
ใช่ค่ะ ได้ลาภนะคะ
ได้ลาภแล้วก็สามาร
ลาภะทับลักษณ์นะคะ
ถแก้ไขปัญหาหนี้สินได้
แก้ไขได้อริทับลักษณ์ระวังจะป่วยนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ผ่านพ้นได้นะคะป่วยในเรื่องพระอังคารเนี่ยเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
กล้ามเนื้อ นะคะ
กล้ามเนื้อเกี่ยวกับ
เลือดลม
เลือดลมเกี่ยวกับ ระมัดระวังจะ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุนี้เด่นเลยอาจารย์ค่ะ
การเดินทาง อังคารเนี่ยหมายถึงรถหมายถึงเหล็ก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
หมายถึงเหล็กแหลม
ของแหลมคมนะคะ
แล้วก็ยังหมายถึง พิษจากสุนัขต่างๆได้ ไอ้ แมลงสัตว์กัดต่อยได้เลยนะคะอันนี้นะคะ
ได้นะคะค่ะ
ชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องระมัดระวังอุบัติเหตุระมัดระวังการขับรถขับรานี่อย่าขับเร็ว
ใช่ค่ะ
ให้มีสตินะคะเนื่องจากท่านจะของขึ้นได้ง่าย
ใช่ค่ะ
จะของขึ้นเนื่องจากเป็นราศีธาตุลมมาสถิตธาตุลมแล้วก็ตามคัมภีร์จักรณีที่บอกว่าอาจารย์อังคารคาดอาทิตย์เกิดไฟไปพิษ แปดด้วย
ศัตรูหมู่ทมิฬ
จะต้องเคี่ยวงา
เนื้อพังหนังพิน
พ้องพิษมหิทธิหิน
ดังนิทานฤาษีเสียพรตค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ เลือดตกยางออกด้วย
ใช่ค่ะ
ระมัดระวังเป็นพิเศษขับรถขับราอย่าขับเร็วนะคะขับด้วยความระมัดระวังแล้วก็จะปลอดภัยแล้วก็จะ เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะก็ขอให้ทุกท่านชาวราศี
ใช่ค่ะ
มิถุน ลัคนาราศีมิถุนมีโชคมีลาภมีเงินมีทองวันนี้ เวลาหมด และก็หมดเวลานะคะพวกเราทั้งสองอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะแล้วก็ดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ขอขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสนภูมินะคะและก็ทีมงานทุกๆท่าน ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดร.พิญโย พุนเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บแล้วก็มีโชคมีลาภมีเงินเป็นก้อนๆเต็มกระเป๋านะคะแล้วก็รวยรวยรวยแล้วก็โชคดีสุขภาพดีเจอแต่สิ่งดีแวดล้อมสิ่งที่ดีๆแล้วก็ ขอให้มีโชคมีลาภไม่ขาดสายไม่ขาดมือ โชคดีทุกท่านนะคะวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ